อ่า เห็นไหมครับ สิ่งแรกจับมาข้างนี้จะหนากว่าข้างนี้เห็นไหมครับ แทบจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ เห็น หูมีร่องหูมีความคมลึกชัดแตกติ่งหูทั้งสององค์ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็หยิบเทียบให้ดูทั้งสององค์นะครับ นิ้วมีความคมลึกชัด นิ้วที่สามจะยาวสุดและเอียงหน่อย ฝั่งนี้ก็จะยาวสุดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นสายฝนติดทับพระที่ติดคมๆเห็นไหมครับ แต่ผมเคยเจอไม่ติดก็มีนะครับ เส้นนี้นะครับ อ่า นะครับจำเชนจำเนื้อเนื้อก็เป็นเนื้อใบลานแต่จะมีหลายโซนมีเทาอ่อนเทาเข้ม แต่ถ้าเรามองไปที่เนื้อพระเนี่ย จะมีความเป็นเม็ดขาวๆนะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับเนี่ยองค์นี้ก็มีตะกรุดเห็นชัดเลยไหมครับ อ่า เป็นตะกรุดเงินแปะตังเห็นไหมครับ เห็นแรมๆเห็นเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเป็นสเลมันส่วนใหญ่จะพบเจอจะข้องจะยาวนะครับ ตะกรุดอ่านะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับครับหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับหอยหีบป้ายหอยหีบตวัดลงมาแล้วเฉียงไส้ลอลิงนี่เหมือนตะขอเกี่ยวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเนื้อวาวเข้าไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเหมือนแต่เลยเฉียงเฉียงมีเนื้อเกินอยู่ในร่องนี้เห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกันมีเส้นเกษานะครับ อ่าโอเค